ไปเบิ่ง อ่ะข้าว
บ่เอา
สวัสดีจ้ะพี่น้องบ่เอาติ
บ่ทันเอาดอกซิมเบิ่งขนมกัน
ติ กินข้าวกับขนมเส้นกันป๊าดเบิ่งของข่อย ขอใช้พริกน้ำด้วยเนี่ยแม่
ใส่โลดบ่อืดดอก กิโลละ100นึงดอก
<laughs> แม่จะมาไว้กิโลละ100เป็นจั่งใดจะจางบ่ ขอซื้อหลายค่ะ คุยพริก คุยพริกใส่เลยจ้ะ ควาคาแว่น
ใส่ละมันก็หลายอยู่เด้อ ตอนบ่แซ่บคือกินมื้อดอก
จ้ะ ลูกโดดเนี่ยเห็นบ่ ข่อยคุยลูกโดดพี่น้อง กินตอนบ่แซ่บก็คือกินมื้อพอนั้นแล้วว่ะ มักแต่ใดแต่ไรจะกินข้าวกับขนมเส้นเนาะแม่เนาะ
จะบีบกับไฟมาใส่น้ำ ปลาแดก
แต่สมัยก็คือ
บ่ทันแล้ว
ไฟมาจับปลาแดก
ถ้าเฮ็ดเอง
บ่ข้าวจังน้อยจ้ะ จะกินข้าวเกลี้ยงเนาะแม่แม่นบ่
จักหยังล่ะ
ใบบักกูด แซ่บบ่
แซ่บ
ตั้งไป เขาคือสิบ่เบิดดอกเพราะว่าเขากินกับข้าวแม่
ต่างคนใส่หลายเหรอ ยามหิวมันก็เป็นสลักของข้าน้อยขาแม่
ต้มผม่าออกไป เจอดอกไปแล้วบ่เห็น ยก กินเลย พ่อแม่ตุกข่อยเลี้ยงมาก กลัวมีก็กินกับข้าวเด้อจ้ะเด้อ ผัดต้มมาม่าก็กินกับข้าว ขนมจีนนี่กินแต่ใดแต่ไรกับข้าวนี่ลูกโดดนี่ คุยใส่ลูกโดด น้ำยาปลานิ่นแต่ว่าแซ่บๆ แม่จางบ่เอาข้าวจ้ะแม่ บ่คืออยากกินกับข้าวมื้อนั้น
เมื่อเช้ากินข้าวครับ
กินข้าวกับซุปเปอร์เขียแซ่บคักแม่นบ่
เพราะนั้น กับกุนเชียง
อืม แซ่บจ้ะ
3 นาที
คุยลูกโดดกัน
เป็นมดติฮะ ก็เป็นไต้กูแท้
มดแดงน้อยจ้ะ แซ่บ ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้อง ขอยบ่ทันอิ่มดอก ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณลูกหลานที่เบิ่ง ให้คุยอีกจักคำกัน ให้พวกเจ้าเบิ่งกัน
เนี่ย อยู่คอคุณ อยู่บ่า อยู่คอ มดอะ